สวัสดีค่ะ มาดามแองเจิ้ลนะคะ ผู้หญิงศรีวิไลค่ะ ต้องกระซิบนะคะ วันนี้เป็นวันพระค่ะ เรามาถวายภัตตาหารนะคะ เพล แล้วก็ทำสังฆทานยานะคะ พร้อมด้วยมาชำระหนี้สงฆ์นะคะ ถวายค่าน้ำค่าไฟนะคะ เติมน้ำมันตะเกียง วันนี้ทำครบสูตรเลย ครบชุดเลยนะคะ แล้วก็นี่แอดมินนะคะ มามิ้นกำลังนั่งสมาธินะคะ มาดามเองก็จะกำลังจะนั่งสมาธิ แต่ว่าทำวิดีโอมาแบ่งปันให้ผู้คนนะคะ ได้ร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ โดยพร้อมเพรียงกันนะเจ้าค่ะ ท่านเจ้าขา ท่านกัลยาณมิตร เพื่อนพ้องน้องพี่นะคะ ใน ทั้งหลายที่รู้จักก็ดี ไม่รู้จักก็ดี ขอให้ท่านมีส่วนได้ในกุศลบุญที่อัชรานะคะ มาดามแองเจิ้ลนะคะ ได้ตั้งใจ ทำบุญในวันนี้นะคะ บุญกุศลที่ได้ทำแล้วเนี่ยสำเร็จแล้วนะคะ จึงแบ่งบุญนะคะ ให้กับทุกท่านกัลยาณมิตร ได้มีส่วนร่วมในพร้อมเพรียงกันการเราอยู่กันที่วัดสุทธาวาสนะคะ ซอยหมู่พระหวานนะคะ เมืองพัทยานี่เองนะคะ เป็นวัด บ้านที่บ้านของมาดามเองนะคะ มันเป็นวัดที่อยู่ใกล้บ้านเพราะว่ามาใส่บาตรเป็นประจำทุกเช้าค่ะทำวิดีโอเสร็จนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกันนะคะ นั่งสมาธิสักครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อถวายบุญนะคะ อุทิศบุญกุศลให้กับเทวดาประจำตัวเอง แล้วก็ เทวดาอารักษ์ในสามภพสามโลกธาตุ16ชั้นฟ้า15ชั้นดิน รวมไปถึงครอบครัวบิดามารดา ทั้งที่ยังมีลมหายใจ และก็ ที่ล่วงลับไปแล้วนะคะพ่อแก้วแม่แก้วในชาติภพนี้ และให้ทุกท่านนะคะ มีส่วนร่วมในกุศลบุญที่มาดามแองเจิ้ลหรือว่าคุณอัชรานะคะ ผู้หญิงศรีไลนะคะคนนี้นะคะ มาตั้งใจทำบุญนะคะ มาตั้งใจ อุทิศกุศล ขอให้ท่านมีส่วนร่วมโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ อนุโมทนาบุญนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ